รู้หรือไม่ว่า แมวเป็นนักนอนตัวยงที่ใช้เวลาถึง 70% ของชีวิตในการหลับใหล แมวโดยเฉลี่ยจะนอนประมาณ 13-16 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งมากกว่าสัตว์เลี้ยงทั่วไปเกือบ 2 เท่า DNA ของแมวยังคงมีสัญชาตญาณของนักล่าอยู่ การนอนหลายชั่วโมงช่วยเก็บพลังงานเพื่อเตรียมตัวล่าเหยื่อ แม้ว่าแมวบ้านไม่ต้องล่าหาอาหารเองแล้วก็ตาม นักวิทยาศาสตร์พบว่า แมวมีรูปแบบการนอนที่เรียกว่า polyphasic sleep หมายถึงการนอนหลายครั้งสั้นๆ ตลอดวัน แทนที่จะนอนยาวครั้งเดียว ข้อน่าสนใจคือ แมวใช้เวลาเพียง 25%ในการนอนหลับลึก ส่วนที่เหลือเป็นการงีบ ซึ่งยังคงตื่นตัวอยู่พอที่จะตอบสนองต่อเสียงรบกวน วิธีนี้ทำให้แมวพร้อมปกป้องตัวเอง หรือจับเหยื่อได้ตลอดเวลา แม้ขณะพักผ่อน แล้วแมวของคุณนอนกี่ชั่วโมงต่อวัน เม้นมาเล่าให้ฟังหน่อยสิ